สวัสดีค่ะเปิ้ลแม่บ้านตุรกีนะคะ วันนี้มากับโดนัทนะคะ โดนัทสูตรนี้นุ่มเบาค่ะ เป็นโดนัทมันฝรั่งนะคะ ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เปิ้ลใช้มันฝรั่งต้มหรือนึ่งก็ได้นะคะ ใส่ลงในอ่างผสมค่ะ เดี๋ยวเราจะบดให้ละเอียดนะคะ ใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ใช้ส้อมบดแบบเปิ้ลก็ได้นะคะ เมื่อบดมันฝรั่งเนียนดีแล้วนะคะ เปิ้ลใส่นมค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์กระจายตัวค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ คนจนหมดผงแป้งนะคะ ใครถนัดนวดมือนวดมือได้นะคะ ใครถนัดนวดเครื่องนวดเครื่องได้นะคะ สูตรนี้นวดมือได้ค่ะไม่ยากนะคะ ดูเหมือนว่าจะแห้งแต่ไม่แห้งนะคะ จริงๆแล้ว ถ้าขยำไปเนี่ยแฉะติดมืออยู่นะคะ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เปิ้ลใส่เนยค่ะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นเยอะมากนะคะ นะ จะเห็นว่านี่เขาแฉะนะคะ โอเค เขาเริ่มรวมกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใช้มือขยำแล้วก็นวดจนเนียนดีนะคะเปิ้ลนวดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเหนียวติดมืออยู่ แป้งแฉะอยู่นะคะ โอเค ตอนนี้แป้งแบบว่าเนียนแล้วอะไรแล้วนะคะ พอใยเยยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะรวบก้อนนะคะ โอเคเป็นรวบแป้งขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันที่อ่างผสมเล็กน้อยนะคะ กันแป้งติดนะคะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาพอนะคะ เอามือลูบในอ่างแล้วก็รวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะเป็นรวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะ จากนั้นนะคะพักแป้งนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจนขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งก็ขึ้นมาเยอะมาก เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาแบ่งกันนะคะ โรยแป้งนะคะ กันติดค่ะ โรยนะคะ กันติด เดี๋ยวเปิ้ลจะแบ่งเป็นก้อนละ สี่สิบ กรัมนะคะ ทั้งหมดประมาณ สิบสี่ ก้อนนะคะ ได้ประมาณ สิบสี่ ก้อนสำหรับสูตรนี้นะคะ แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ เขาจะได้แบบขึ้นพร้อมๆกัน แล้วก็เวลาทอดก็ก้อนจะได้ใกล้ใกล้เคียงกันนะคะ เมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะครึ่งกลมนะคะ ไล่ลมแล้วก็คลึงกลมนะคะ คลึงให้ดีนะคะ แป้งให้ดีนะคะ เราวางเรียงบนกระดาษนะคะ นะ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อย เอาตะเข็บวางด้านล่างนะคะ เสร็จแล้ววางเรียงเอาไว้ค่ะ บนกระดาษนะคะ เวลาทอดเราจะได้หยิบจากกระดาษไปทอดได้ง่ายๆนะคะ ปั้นๆกลมนะคะ เรียงบนกระดาษไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิ้ลจะใช้ที่ตัดแป้งนะคะ เปิ้ลโรยแป้งด้านบนกันติดนะคะ กดเบาๆค่ะ ให้เขาแบบแบนออกไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะ พักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ แล้วเราค่อยมาเจาะรูค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งขึ้นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะรูเพื่อเตรียมทอดกันนะคะ นะ เปิ้ลใช้หัวบีบนะคะ กลมๆนะ หาอะไรกลมๆก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเจาะ เปิ้ลมีชามใส่แป้งนะคะ เอาหัวบีบเนี่ย ที่เราจะเจาะเนี่ยนะคะ ชุบแป้งเพื่อการติดนะคะ จากนั้นกดลงไปเลยค่ะตรงกลาง แบบนี้นะคะ โดนัทเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ลูกกลมๆบางพักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดเหมือนกันค่ะ หัวบีบนะคะ จุ่มแป้งค่ะ จุ่มแป้งนะกันติดเจาะลงไปตรงกลางนะคะ หมุนซ้ายขวา วนๆขยับขยับนะคะ แป้งให้แน่ใจว่าแป้งขาดจากกันดี อ่า จากนั้นนะคะ เราก็หยิบ ขึ้นมาได้เลยแบบนี้นะคะ เมื่อเจาะรูเสร็จครบหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะนะคะ ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ เพื่อเตรียมทอดกันค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อเอาโดนัทลงทอดเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกระดาษเขาจะหลุดออกมาเองค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยนะ เขาจะเอาออกมาง่ายค่ะ เราทอดทีละด้านนะคะ ไม่กลับบ่อยนะคะ กลับรอบเดียวนะคะ ดูว่าเหลืองแล้วค่อยกลับด้านนะคะ น้ำมันนิ่งๆแบบนี้นะคะ เปิ้ลหม้อเปิ้ลน่าจะได้ทีละสองอัน ไม่ใส่ลงไปทีเดียวเยอะๆนะคะ เดี๋ยวความร้อนไม่พอแล้วโดนัทจะไม่สุก อ่ะ อันนี้เหลืองแล้วนะคะ เปิ้ลกลับค่ะ ถ้าน้ำมันเดือดเบาไฟได้อีกเล็กน้อยนะคะ ทอดให้เหลืองสวยทั้งสองด้านนะคะ ถ้าไฟแรงเนี่ยเขาจะเหลืองไวแต่ข้างในจะยังไม่สุกนะคะ เพราะฉะนั้นทอดโดนัททอดไฟไม่แรงมากนะคะ น้ำมันนิ่งๆค่ะ เบามากๆนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆค่ะ สูตรนี้เปิ้ลทำไม่หวานมากนะคะ ใครอยากจะอบก็อบได้นะคะ ใครอยากจะทอดก็ทอดได้ ใครอยากจะแต่งหน้ายังไงตามใจได้เลยค่ะนะคะ แล้วแต่ชอบเลย นุ่มขนาดนี้ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โดนัทมันฝรั่งนุ่มๆ นุ่มนุ่มนุ่มจริงๆค่ะนะคะ ทอดแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ สูตรนี้ วันนี้ปลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ